สวัสดีครับพายแมชชีน Channel ครับผม วันนี้เราก็มารายงานตัวกับท่านผู้ชมในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้างานสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับผม อัปเดตหน้างานครับ แมคโครก็ขุดดินนะครับผม วัดระดับพายคัดเพื่อจะเทลีมนะครับ นี่ก็ อาร์มยาวนี่ก็กด sheet pile นะครับ กด sheet pile คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับผม เสาเข็มก็สต็อก ไว้เยอะนะครับเนี่ย รถก็มาส่งเสาเข็มด้วยนะครับ เครื่องตอกนู่นก็ตอกเข็ม ไอ ยี่สิบหกนะครับสระว่ายน้ำ เครื่องกดร่วมก็ทำงานเครื่องหนึ่งครับวันนี้ ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเสาเข็มนะครับ กับเครื่องจักรล้วนๆนะครับผม เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่ เป็นบริษัท ผลิต และจำหน่าย เสาเข็มมอก ทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ สี่เหลี่ยมรูปแบบไอรูปแบบเข็มกลมนะครับ มีทุกขนาด สากลนะครับ ที่มีผลิตและขายในประเทศนะครับผม ครับผมหน้างาน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมสายอาชีพนะครับ นึกถึง งานก่อสร้างเสาเข็ม คุณภาพนึกถึงเรานะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ